มาเทียม ได้ดอกนึง
ได้ดอกนึงก็ได้
ท่องนะโมบ่ ให้ตะเกียวพาว่าบ่
บ่ล่ะ เฮาว่าเอา เฮาเอิ้นเอา เอิ้นเอาไผเอามัน
เฮ็ดปีใดก็ลืมปีนั้นเด้
บอกเอา บอกเอา พ่อปู่ บ่แม่นแนวจำ พ่อปู่เอ้ย ลูกหลานมาเฮ็ดมา
ทำบุญให้
ทำบุญให้ มาทำบุญหา ทำบุญสงกรานต์ปีใหม่
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรตัว
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร มีของอยากของกิน มีของอุปโภคบริโภคทั้งเบิดทุกมวลนั่นแหละ เอามาเย็นมาให้ มีของอยากของกินอีหยัง
มีแต่เครื่องครัว โอ้ย ลืมเอาม่วงสุกมาให้เนาะ
เฮ้ย ม่วงสุกก็บ่อึด เพิ่นบ่ได้เอาบายใส่รถมา
กองบุญกองทานนำลูกนำเต้าไป
โอ้ย เสียดายเด้เนาะ มังโมมื้อนั่น กลับไปเอาบ่
เอาข่อยหมด
เว้ยเนาะ เอามาหยังนั่นนั่นแล้ว ปักเอาไว้นำดินนำดอนก็ได้ ปักไว้นำเงาไม้เงาไหลนี่แหละ
เอาบ่ทันได้เว้าเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวนี้
เว้าแล้วเด้ เฮาเว้าแล้วเด้
บ่
เฮามีตั้งแต่ขอสิให้เพิ่นบอกเลขนี่ จุดไว้แล้วนี่ เห็นบ่คุณ
ตั้งจังซี่ก็ได้ดอก
สาธุ สาธุเด้อ พ่อปู่น้อยวิลิไฟ ย่ากวางย่าทาวิลิไฟ พ่อปู่จานโควิลิไฟ พ่อแม่ญาติพี่น้องของมีละเจ้ากรรมนายเวรหมู่นั้นละ ไปถึงทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ผิดพลาดเนี่ยก็ให้อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้า
แม่
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ลูกหลานเอาเกี้ยงสังกันบังสกุลมาให้ ให้ได้รับทุกๆ คนพุ่นละ อีหยังก็ให้ได้ดี ให้นายปัญญากรวิลิไฟสอบให้ผ่านเรียนให้สำเร็จในเด้อปู่เด้อย่าเด้อ
สำเร็จเด้อ
ตัวบักใหญ่ปี
มันเวียนให้บ่ล่ะ ปฏิว่าเด้ มันไปให้บ่เดี๋ยวนี้ ปฏิว่าเด้ บ่ยอมเด้ ประตูน้อยเราเอาอยู่เด้ เราให้เวียนมันจบ
ให้ตู้จำปีมันนั่นละ ให้มันได้แน่ ให้ไอ้ไนได้แน่ นายปัญญากรวิลิไฟน่ะ
มันเรียบร้อย
เอาปักดินมันบ่
ปักใส่ดินใส่หยังไป ปักหยัง
ใส่หยังก็ได้ หม่องไหนมันอยู่ ปัก
หม่องใดมันอยู่ ปักโลด เดี๋ยววันนี้ออกไปพู้น ออกไปนั่งอยู่พู้น แล้วมันสิไปตีกลองตีฆ้อง
ไข้เจ็บเหตุการณ์ในงานก็ให้
ปักใส่น้ำคมมัน เออ
นายหักนายหอมเด้อ ร่ำรวยมีเงินมีทอง
คือจะได้
ให้ได้เบิดทุกคนนั่นละ ให้ได้ดี มีสุข
สาธุ